ของกินจะอร่อยขึ้น และมีกลิ่นหอม แล้ววันนี้ปอจะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีในการใช้ Grapefruit วันนี้นะคะปอจะมาทำแพนเค้กนะคะ ซึ่งวิธีการเนี่ยง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะมีแป้งสำเร็จรูปเนาะ เราก็ซื้อแป้งมา แล้วก็ แค่ตัวเติมส่วนผสมเนี่ย แค่มีนมนะคะ แล้วก็มีไข่ แล้ววันนี้ที่ปอใช้เนี่ยพอดีว่ามันจะมีทั้งหมด 4 แพ็คอะค่ะ แล้วก็ปอรู้สึกว่าสะดวกดี แล้วก็ใช้ง่ายนะคะ ก็วิธีการง่ายมากแค่ผสมทุกอย่างให้เข้ากันแป้งก็ไม่ต้องร่อนด้วยนะคะ แล้วก็ อันนี้ค่ะก็จะเป็นตัวที่ ปอผสมเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเติม Grapefruit ไป 1 หยดนะคะ แค่ 1 หยดก็พอนะคะ แล้วก็คนให้เข้านะคะเป็นผลไม้ที่รับประทานได้นะคะ
Grapefruit นะคะ
แล้วก็ วิธีการสกัดนะคะ เราจะใช้วิธีการ cold press นะคะ หรือว่าการบีบนะคะ เพื่อให้ได้น้ำมันหอมระเหยออกมานะคะ สำหรับ Grapefruit เนี่ยเราสามารถจะใช้ได้มี 3 วิธีในการใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยดใส่เครื่องกระจายกลิ่นนะคะ เพื่อให้ได้รับกลิ่นหอมๆนะคะ ก็จะทำให้สร้างบรรยากาศโดยรอบเนี่ยได้แบบสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีขึ้นนะคะ ส่วนวิธีที่2เนี่ยคือการทาค่ะ การทาเนี่ยเราอาจจะผสมกับโลชั่นหรือว่ามอยเจอไรเซอร์ในการทาบำรุงผิวนะคะ เพื่อขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ ก็ สำหรับวิธีนี้เนี่ยปอแนะนำให้ใช้ในช่วงเวลาตอนกลางคืนเนาะ เพราะว่า ในตระกูลของ citrus ต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องระวังเรื่องของแสงแดดนิดนึงนะคะ ก็ให้หลีกเลี่ยงแสงแดดเนี่ยเป็นเวลา 12 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ส่วนวิธีที่ 3 ที่วันนี้ปอจะมาแนะนำก็คือวิธีการรับประทานหรือการกินนะคะ ก็ สำหรับวิธีการรับประทานหรือการกินเนี่ย สรรพคุณของเขาเนี่ยจะช่วยทำให้เรารู้สึกแบบว่าสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็เขาจะไปเร่งเรื่องการเผาผลาญนะคะ อย่างเวลาที่เรากินของมันๆอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าอาหารจีนอะไรแบบนี้ เราแค่หยด Grapefruit นะคะ ลงบน ในน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นก็ได้นะคะ แล้วก็ดื่มเนี่ย ก็จะช่วยทำให้แบบหายเลี่ยนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสรรพคุณของ Grapefruit นะคะปอยังมีอีกคลิปนึงนะคะ ที่ปอทำเกี่ยวกับสมูทตี้นะคะ ก็ใช้ Grapefruit เหมือนกันนะคะ อันนั้นก็จะเป็นวิธีง่ายๆมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะ ก็เดี๋ยวปอจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ลองไปติดตามชมได้นะคะ